คุณขวัญคุณผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่จะต้องติดตามความคืบหน้าครับเพราะกรณีนี้ครอบครัวบอกว่าทำใจไม่ได้ลูกสาวไปทำงานที่บาเรน
อืม
เห็นโพสต์ล่าสุดคือ สิบสี่ เมษายนปี หกหก
อืม
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ
ปีที่แล้วนะ
โพสต์มาประมาณว่าอุ๊ยตื่นมาหน้าแก่จังเหมือนโพสต์แซวเล่น
อาๆค่ะ
หลังจากนั้นเงียบหายติดต่อไม่ได้ครับ
โอ้
ปรากฏว่าล่าสุด สิบแปด เมษายนปี หกเจ็ด ไม่กี่วันก่อน เพิ่งรู้ว่าผู้หญิงคนนี้ตายแล้วฮะ
อ้าว
หลังจากที่มีเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเก็บศพเอาไว้นานเป็นปี
โอ้โฮ
เพราะว่าทางครอบครัวติดต่อประสานผ่านสถานทูตแล้วก็มีข้อมูลแจ้งว่าเจอศพผู้หญิงนะตอนนี้เก็บเอาไว้ที่นิติเวชนะ ครอบครัวบอกจำรอยสักได้และคิดว่าเธอน่าจะตายโดยการถูกทำร้ายหรือไม่อย่างไรเพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยผู้หญิงคนนี้เคยเล่าให้ฟังว่าถูกแฟนเนี่ยทำร้ายร่างกายจนถึงขั้นว่าร้องไห้โฮข้ามประเทศให้ครอบครัวเห็นก็เคยมาแล้วครับคุณขวัญคุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้นะครับมีผู้ใช้
อือๆ
Facebook เนี่ยเขาโพสต์บอกว่าขอความช่วยเหลือหน่อยพี่สาวไปทำงานต่างประเทศและจู่ๆพบว่าอีกทีคือเสียชีวิตแล้วไปทำงานอยู่ต่างประเทศได้แฟนที่นู่น สองถึงสาม ปีที่แล้ว หลังจากนั้นขาดการติดต่อไปเลยตั้งแต่เมษายนปีหกหกจนกระทั่งติดต่อผ่านสถานทูตทั้งสถานทูตไทยสถานทูตบาเรนแล้วเพิ่งทราบเรื่องฮะทราบเรื่องเมื่อสิบแปดเมษายนหกเจ็ดว่าพี่สาวเสียชีวิต ย้อนข้อมูลกลับไปเมื่อมีนาคมปีหกหกพี่สาวเคยถ่ายรูปแล้วก็คลิปส่งมาให้ทางครอบครัวดูว่าถูกทำร้ายร่างกาย แต่ก็ไม่คิดว่าสุดท้ายแล้วจะต้องมาเสียชีวิตอย่างน่าเศร้านะ ทีนี้ครับเอกสารของทางการเนี่ยระบุว่าพี่สาวเสียชีวิตข้อมูลจากโรงพยาบาลในประเทศบาเรนนั้นให้เหตุผลว่าเสียชีวิตเนื่องจากปอดและหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน เพราะแอลกอฮอล์เป็นพิษ แต่ครอบครัวไม่ปักใจเชื่อครับ
อืม
ใจหายเหมือนกันนะสิบสี่เมษายนหกหกยังเห็นเจ้าตัวโพสต์อยู่เลยหลังจากนั้นติดต่อไม่ได้จนกระทั่งมารู้ว่าเสียชีวิตและคาดว่าน่าจะเสียชีวิตสิบแปดเมษายนปีหกหก ผ่านมาหนึ่งปีเพิ่งรู้ข่าวร้ายครับ ที่บ้านพูดตรงๆว่าไม่ค่อยมีตังค์ ยังไม่รู้เลยว่าจะจัดการยังไงต่อใครพอจะช่วยได้บ้างเราติดต่อไปที่ครอบครัวของผู้ตายครับก็เล่าทั้งน้ำตาบอกว่าหลังจากที่ผู้ตายซึ่งเป็นเสาหลักนะไปทำงานที่ต่างประเทศส่งเงินมาดูแลแม่และครอบครัวเนี่ยได้แฟนเป็นชาวบาเรนอยู่กินที่นู่น และอย่างที่บอกนะครับว่า ครอบครัวรับรู้นะเพราะว่าผู้ตายเองก่อนหน้านั้นเคยส่งภาพส่งคลิปที่ตัวเองถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยมาให้ทางครอบครัวดูอยากขอความเป็นธรรมอยากจะนำศพกลับประเทศไทยและส่งชันสูตรหาสาเหตุการตายที่แท้จริงว่า แอลกอฮอล์เป็นพิษจริงๆหรอแต่มันมีร่องรอยฟกช้ำตามเนื้อตามตัวด้วยนะ
ค่ะ อืมเนี่ยค่ะ
ถูกทำร้ายหรือเปล่า
อืม
ฟังเพิ่มเติมจากแม่ผู้ตายฮะ
กว่าจะรู้ว่าเป็นศพก็อีก เท่ากับปีหนึ่งเลยค่ะถึงได้รู้ว่าเป็นศพ เขาจะบังคับแล้วเขาจะให้เราเซ็นยินยอมจะเผาอย่างเดียวเลยแล้วกระดูกกลับมาเราบอกเราไม่เอาถึงเราไม่มีค่าใช้จ่ายเดี๋ยวยังไงก็ต้องหาทางช่วยลูกเราให้ได้อยากขอความเป็นธรรมแล้วก็อยากให้ผู้หญิงไทยได้รู้บ้างว่าที่นู่นมันโหดร้ายแค่ไหนป่าเถื่อนแค่ไหนคือการที่ไปอยู่ชีวิตในต่างแดน ได้เป็นบทเรียนตายแล้วก็ยังเป็นบทเรียนให้คนรุ่นหลังได้ ขอความเป็นธรรมจะอยากไม่อยากให้ตาลูกเราตายฟรีอย่างเดียวอ่ะเพราะมันไม่ได้เป็นพิษแอลกอฮอล์แน่นอน
ครอบครัวก็เลยเลือกเดินทางมาพบคุณปวีณาหงสกุลครับประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีเพื่อขอความช่วยเหลือทางมูลนิธิเองก็ประสานอธิบดีกรมการกงสุลนะฮะแล้วก็ผอ.กองคุ้มครองดูแลผลประโยชน์คนไทยในต่างแดนกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็ประสานสถานทูตไทยที่บาเรนครับเพื่อจะดำเนินการส่งร่างของผู้ตาย คุณออมนะฮะส่งกลับประเทศไทยเธออายุยังน้อยนะสามสิบเอ็ดปีเองอ่ะคุณขวัญคุณผู้ชมมีครอบครัวมีคุณแม่ที่ต้องดูแลและสุดท้ายมาเสียชีวิตซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าตายเพราะอะไรเลย
อืมค่ะใช่ อืม
ยืนยันว่าจะช่วยประสานและให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่เดี๋ยวมีความคืบหน้ามีคำชี้แจงเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไปนะฮะ
อืม ตั้งใจไปทำงานเอาเงินเลี้ยงครอบครัวนะคะ
อืม